อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราเจอ map หนึ่งมา map การหั่นย่อยการบ้านเราเล่นแบบส่งการบ้านมาใช่ไหม เราเล่นแบบทำลายการบ้านบ้างดีกว่า <coughs> เจอแล้วผู้เล่นสองคน ขอไม่เปิดเพลงแล้วกันนะ เดี๋ยวมันเด้งออกอีก <coughs> ขออภัยกับเสียงด้วยนะฮะ ขอปิดเสียงเพลงในเกมก่อน <coughs>
พ่อถามทำไม พ่อถามทำไม
ใช่ ใช่เคยเห็นแม่ชอบกินอยู่อ่ะ
เออแก้วสวยไหมล่ะ
นั่นดิ เออ เอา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 
กำไม่ต้องเยอะ
<coughs>
กำเดียวกำไปเลย เออ เอาอะไรอีก บอกเอา เอา โอเค กำเดียวไม่รู้เรื่องนะแกงไม่รู้ ไม่ได้คุณจะรอ
หนู มีหนู หนูด้วย ฉันไม่ได้หรอกหนู หนูชอบกินอ่ะ
หมูอยู่
<coughs>
เป็นไง ติดบ้านนะให้ลาลบ
รถใครไม่รู้ ไปแป๊บนึงนะคนดู มาแล้วนะคนดู <coughs> ออกมาหันย่อยยังไง ขออภัยกับเสียงด้วยนะฮะ แป๊บนึงนะมันบั๊กเซิร์ฟ <coughs> เมื่อสักครู่นี้มันบั๊กนะ บั๊กอีกแล้วคนดู <coughs> วันเน็ตมีไรเดอร์ <coughs>
แกงได้ไหม
<coughs>
เออ
หายใจไม่ถึงสี่วิ ตอนไหน แค่กั้นหายใจ อ่ะกั้นหายใจไม่ถึงสี่วิ
เพิ่งจำได้วันนี้แหละ
เออพี่ตื้นมาอุดเอง
เหรอ โอ้ยผมอุดสำเร็จ
โอ้
เอามาอุดแบบมาอุดใหม่เลย
ถ้าคุณ ถ้าคุณเก่งจริงเนี่ย
เสียเวลา
ถ้าคุณเก่งจริงเดี๋ยวพาไปดำน้ำหาหอย
โอ้ตายจะตาย ตายจะตายฮะ
ไปดูค่ะคุณผู้ชมเขาไปดำน้ำหาหอยนะคะ
ครับผม
ไปค่ะ มีข้อแม้ว่าห้ามใช้ถังออกซิเจน ห้ามใช้นะเพราะว่าหอยชนิดนี้เนี่ยถ้าเล่นแบบเอาถังออกซิเจนลงไปนะสูญพันธุ์แน่นอน
จะสูญพันธุ์
มันจะระราคา
อ๋อก็มีกติกา
มีกติกาค่ะนะคะทีนี้ชาวบ้าน
ลำบากจริงเลย
ชาว ชาวบ้านเขาก็รักกติกาแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะในช่วง เดือน ประมาณแถวตุลาเมษาพวกนี้นะคะจะเป็นฤดูการหาหอยท้ายเผา
หอยท้ายเผา
หอยท้ายเผานะคะเพราะว่าช่วงนั้นลมตะวันออกน้ำทะเลสาบอันดามันเนี่ยจะหนุนทำให้เหมาะแก่การหาหอย
ครับ
ค่ะชาวบ้านแถวอำเภอละงูจังหวัดสตูลชาวประมงพื้นบ้านเขาก็เลยออกเรือกันไปนะคะได้มาเนี่ยกิโลละสิบโลนะได้สองร้อยเจ็ดสิบนะคะเพราะว่าหอยชนิดนี้กิโลละสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนี่คือราคาซื้อจากคนหานะคะ
เรียกว่าเป็นเงินเป็นทองเลยเนาะ
ใช่ค่ะนี่เขาเรียกว่าหอยท้ายเทาเทานี่คือพอสำเภาเลยนะคะ ชาวประมงท่านหนึ่งชื่อว่าคุณพี่วิวัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าแกเนี่ยมาหาทุกปีเลยนะคะเทคนิคไม่มีอะไรมากแค่กลั้นหายใจให้อึดให้นานที่สุด
อืม
เท่านั้นเอง เออ แกก็ ไปค่ะไปกับ ลูกเรือประมงด้วยกันนี่แหละนะคะไปหาช่วยกันหาวันหนึ่งก็ได้หลายกิโลเขาบอกว่าคนที่ดำน้ำเก่งๆนะวันหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นบาทหาได้หาได้มาแล้วแต่ของแกเนี่ยรวมกับลูกชาวประมงเขาเรียกว่าลูกเรือด้วยกันนะหลายๆคนรวมกันก็ได้ประมาณหมื่นเจ็ดพันโอ้โหนี่วันเดียวนะคะ
อืม
เออแต่คนรับซื้อก็คือคุณปาริดาเนี่ยแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าต้องดำให้ถึงสี่สิบวินะไม่เอานะประเภทว่าใส่ออกซิเจนลงไปดำเนี่ยไม่เอาเหตุผลเพราะอะไรไปฟังดูนะคะ
ครับ
ราคาขยับขึ้นมากหน้าเทศกาลการท่องเที่ยวถ้าเทศกาลปีใหม่คริสต์มาส
อยากเอาไล่แมลงเลย
ราคา
วันหนึ่ง
ไล่แมลงในในร่างกายเนาะ
วัน วันหนึ่งเฉลี่ยถ้าพูดถึงวันละตันดีกว่าเนาะถ้าเผื่อว่า
เราจะไล่แมลงในร่างกาย
สุดสัปดาห์เนี่ยวันละสามตันคือได้ได้สามตัน
ถ้าอยากเอานกมา
สามตันเฉลี่ยก็ ล้านสี่ต่อวันสะพัดเข้า ไม่แบ่งเป็นลูกแล้วก็นับเป็นปลา
คิดดูแล้วกัน ขนาดดำด้วยไม่ใช้ออกซิเจนนะได้สามตันเลยนะ คือเยอะมาก
โอ้ถือว่าเก่งมาก
เก่งมากนะคะประมาณสักสี่เมตรได้ค่ะดำำลงไปประมาณสิบเมตร
นั่งนับเงินกันตรงนี้
ค่ะ ก็ไม่เคยกินนะ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดตัว กิโลกรัม
เรียกว่าหอยอะไรนะหอยตะเภา
ท้ายเผา
อ๋อหอยท้ายเผา
ไปหาทานได้แถวแถวสมุทรเลยนะคะหรือว่าไปดูตามร้านซีฟู้ด
เออ แต่ว่าถ้าจะไปหาซื้อตามตามร้านผมว่าหาน่าจะหายากหน่อย
เพื่อจะเพื่อจะมีแต่อาจจะไม่มากดิฉันว่าน่าจะพยายามไปเป็นเกือบพันอ่ะ
ผมว่ามันจะไม่ ปริมาณเขามันไม่สามารถจะ
อ๋อ
มาได้ขนาดนั้นละมั้ง
อืม
นะฮะ
จ้ะ
หรือยังไงครับลองท่านผู้ชม
ลองสอบถามดู
จบรายการเสร็จแล้วก็ลองเดินไปที่ตลาดสดนะครับที่เขาขายพวก
ค่ะ ค่ะ
อาหารทะเล ก็ลองถามหาหอยหอยท้ายเผา
ท้ายเผา
เออหอยท้ายเผานะครับจำชื่อ
ค่ะ นะ
ของสัตว์ไว้นะครับชื่อว่าหอยท้ายเผานะครับ
หอยท้ายเผา เดี๋ยวขอพักกันแป๊บนึงเดี๋ยวจ้ะ
เออ พักแล้วเหรอ ครับผม
อาบเวลาตากผ้าข้ามคืนชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ใหม่ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านผิวอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนานใหม่ดาว ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ ไทยแลนด์เบียนนาเล่เชียงราย สองพันยี่สิบสาม พบการแสดงผลงานศิลปินหกสิบชีวิตจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ พร้อมด้วยกิจกรรมอีกมากมายณหอศิลปไทย หลายสถานที่ทั้ง สิบแปด ประเทศ ทั่วจังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความภาคภูมิใจของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพครั้งยิ่งใหญ่ และร่วมส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทย ส่วนพวกเราเมื่อก่อนนี่อุ้ยแต่ตอนนี้นะพี่ ก็ดูหน้าเบลทำไมไม่เปลี่ยนเลยอะ เบลใช้โอเลผสานไนอาซินาไมด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยสะสมใน ยี่สิบแปด วันเพื่อผิวดูเด้งอ่อนวัยโอเลรีเจเนริส ฝันอยากตื่นมาผมสวยตาต้องสว่าง เพราะผมเสียปลอกขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียปลอกขาดร่วงถึง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่ง้อโชค ก็จะบอกเลย ดีๆนะ เอาค่ะเอาค่ะก็อยู่นะ พี่มาพี่อยู่ไหนนะเก่งจริงมาสู้ตัวต่อตัวกับข้าเดี๋ยวนี้ได้เป็นผู้ชายแล้วเหรอถึงต้องแย่งสามีคนอื่น
มา
ยงชิง บอกหรือเปล่าว่าจะกลับมาเมื่อไหร่
ก็มารอสามทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางช่องเก้ากดสามสิบ
ขออภัยกับเสียงอีก ด้วยนะคะ
หมวกไทยแรนดอมหมวกกันน็อกไทยมาตรฐานยุโรปคุณภาพเทียบเท่าต่างประเทศ
หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้าอร่อยใจคนชอบกาแฟ
โอ้โห ยาวด้วยนะคะ เป็นอะไร
จังหวะมันได้จังหวะมันได้เออ้
จังหวะมันได้โอ ยแล้วพาไปเที่ยวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับงานดอกไม้งามปีนี้ที่เชียงรายนะคะปีนี้ปีที่ยี่สิบแล้วใครที่ยังไม่เคยไปสักปีเลยนะเชียงรายเขาก็จะเปิดให้ชมไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมนี้นะคะนอกจากนั้นในวันเสาร์ก็จะมีเทศกาลดนตรีในสวนด้วยค่ะ
ครับ โอ
ใครที่ชอบความหนาวเย็นนะคะ
้ อ๋อวันพรุ่งนี้ก็มีใช่ไหม
อ่ามีสิถึงวันที่สิบห้ามกราคม
เออ โอ้ดอกไม้ก็งามจริงนะ
สวยค่ะเป็นเทศกาลที่ทางเทศบาลนครเชียงรายเขาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เออ ครับ
ยี่สิบ ปีนะคะ และปีนี้อุณหภูมิประมาณ สิบเก้า องศาก็ค่อนข้างจะเย็นสบาย
โอ้โห
เป็นล้านล้านดอกล้านล้านต้นเลยนะ ดอกไม้เมืองหนาวอะค่ะ
ครับ
สวยมาก เดินชมได้เลยค่ะ ปีนี้แนวคิดของเขาก็คือหยุดโลกไว้ตรงนี้ที่เชียงรายโอ้โหเรียกว่าหยุดโลกไว้ตรงนี้เลยนะ โดยทางที่ปรึกษารองนายกนะคะ
โอ้โห
คุณรัตนาจงสุธานามณีนะคะ ก็เป็นผู้ริเริ่ม
จงสุทนามณี
จงสุธานามณีค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
ดิฉันอ่านถูกแล้ว
เหรอ
จ้ะ
ผมเคยได้ยินแต่จงสุทนามณี
อืม
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วหลับบาย
เขาเป็นนักการเมือง